ค่ะคุณม่อนตะวันคะไอ้เดี๋ยวนี้เกิดเพลิงไหม้อันอยู่ตู้เมนไฟเด้อค่ะ คุณม่อนตะวันมาตรวจสอบด่วนด้วยเนี่ยค่ะจ้าตอนนี้เลยค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ ใช่ไหมใช่ โอ้ไฟลวกแสน ไฟไหมครับไฟไหมไฟไหม
ฮัลโหลค่ะ ค่ะคุณแต่บอกคะ ค่ะคุณแต่คะตอนนี้มีไอ้ ตู้เม่นไฟวันดำระเบิดค่ะแล้วก็ทางไผ่พนักงานดับเพลิงเขาไปรับแล้วใส่อันถังดับเพลิงสองถังดับเพลิงยังไม่ได้เลยค่ะ คุณแต่ จ้าขอบคุณค่ะ
ประกาศ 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 ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่แผนกอวนดำขอให้ทุกคนอยู่ในอาการสงบและเข้าแถวเดินเร็วออกจากอาคารเพื่ออพยพไปยังจุดรวมพลค่ะ
သုညညညညအခုနေတော့ဖြစ်နေပြီအားလုံးစုပြီးတော့အစိုးရလာကြပါ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่แผนกอวนดำขอให้ทุกคนอยู่ในอาการสงบและเข้าแถวเดินเร็วออกจากอาคารเพื่ออพยพไปยังจุดรวมพลค่ะ
သုညညသုညအခုနေတော့ဖြစ်နေပြီအလုပ်သမားအားလုံးအစိုးရလာကြပါ
ประกาศ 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 ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่แผนกอวนดำขอให้ทุกคนอยู่ในอาการสงบและเข้าแถวเดินเร็วออกจากอาคารเพื่ออพยพไปยังจุดรวมพลค่ะ
ไอเซไว้ไม่จะประกาศงานเลย
ผมนายมนูญ มุขภาหัวหน้าทีมดับเพลิงจากเทศบาลนครขอนแก่นได้นำรถดับเพลิง2คันพร้อมเจ้าที่8นายมาเพื่อร่วมฝึกซ้อมบัดนี้พร้อมแล้วครับ
รับทราบครับเดี๋ยวเท่ารวมพอครับด้วยนำทางทีมดับเพลิงเข้าที่เกิดเหตุเลยครับหน้าประตู2นะครับ
อนุญาตเข้าพื้นที่ครับ
ครับ
ซ้ายขวา ไปปั๊บ
ระหว่างการดำเนินการ
ดิฉันนฤทัยเฉลียวฉลาดรายงานสดจากบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด ขณะนี้มีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริษัทขอนแก่นแหอวนนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณเสกสรรค่ะ เพื่อที่จะทำการสัมภาษณ์สดเกี่ยวกับสาเหตุของเพลิงไหม้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสกสรรดิฉันขอสอบถามถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่ามีสาเหตุมาจากอะไรคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นในครั้งนี้นะครับได้รับแจ้งจากพนักงานว่ามีเสียงคล้ายระเบิดครับ ดังขึ้นที่บริเวณตู้เมนไฟฟ้าแล้วก็มีเกิดเพลิงลุกไหม้ครับมีกลุ่มควันพุ่งออกมาแล้วก็มีการสกัดเพลิงเบื้องต้นนะครับส่วนผู้รับบาดเจ็บนั้นประมาณ3รายตอนนี้นะครับก็ได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับแล้วในส่วนเหตุการณ์อื่นเดี๋ยวเราจะมีการจัดแถลงข่าวครั้งหนึ่งนะครับ นายเสกสรรชาสุวรรณนะครับเป็นตัวแทนนะครับผู้อำนวยการดับเพลิงบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัดสาขาสุนวรขอแถลงข่าวถึงกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารทอซีนะครับของศูนย์บวรซึ่ง เกิดเหตุบริเวณ ของตู้เมนไฟฟ้าของแผนกอวนดำนะครับโดยเหตุเพลิงได้ลุกไหม้นะครับตัวอวน ถึงวัสดุนะครับหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์บางส่วนและเอกสารบางส่วนนะครับแล้วเพลิงได้ลุกลามนะครับไปยังพื้นที่เกิดเหตุใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ขณะนี้ครับทางกลุ่มเพลิงตัวนี้ได้ พวยพุ่งขึ้นมานะครับทำให้ มีการสกัดต้นเพลิงครั้งแรกเนี่ยจะมีปัญหาว่ารับเพลิงไม่อยู่เราก็ได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกซึ่งตอนนี้มีการระงับ เหตุเพลิงไหม้ภายใน30 นาทีแล้วก็ตอนนี้เพลิงได้สงบนะครับตรวจสอบทรัพย์สินเบื้องต้นนะครับ อันนี้ของตัวอาคารและโครงสร้างไม่รับความเสียหายนะครับแต่มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง3รายนะครับเราก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อการรักษา ตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ บริษัทขอนแก่นแหอวนนะครับ จึงขอประกาศให้สื่อมวลชนนะครับและผู้รับชมที่ติดตามข่าวทุกท่านนะครับรวมถึงญาติของพนักงานทุกท่านนะครับให้รับทราบเหตุการณ์ในเพลิงไหม้นะครับดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่ออาคารและสถานที่อื่นหรือพนักงานนะครับในบริษัทนะครับแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัดจึงเปิดทำงานได้ปกตินะครับส่วนบริเวณที่เกิดเหตุเราก็จะปิดกั้นพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงให้สภาพสมบูรณ์ในเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ สำหรับพนักงาน ผู้รับบาดเจ็บเราก็แจ้งไปทางญาติพี่น้องนะครับให้รับทราบหมดแล้วนะครับ แล้วเพื่อให้การรับไว้วางใจของความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของบริษัทที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่นี้ขึ้นอีกนะครับทางบริษัทก็จะเพิ่มมาตรการนะครับในการตรวจเช็คระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบงาน PM หรือว่ามีเจ้าที่คปอนะครับในการตรวจรอบประจำเดือนนะครับแล้วก็ตอนนี้ทาง ของแผนกหรือว่าฝ่ายวิศวกรรมส่วนกลางก็ได้จัดหาเครื่องมือที่จะตรวจสอบ จุดของตู้เมนไฟฟ้าซึ่งเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับอันนี้ก็จะมีการมีรอบในการตรวจเช็คประจำเดือนทุกเดือนนะครับ ผมนายเสกสรร แคสุวรรณบริษัทขอนแก่นแหอวนสาขาศูนย์บวรนะครับขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณเสกสรรคะหลังจากนี้ทางบริษัทมีแผนรองรับหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้และมีแนวทางป้องกันอย่างไรบ้างคะ
แนวทางของเราก็จะมีนะครับมาตรการนะครับในส่วนที่ว่านะครับต้องมีรอบนะครับในการตรวจสอบครับประจำเดือนนะครับแล้วทางเราก็จะมีจัดทีมประจนเพลิงนะครับภาคเช้าภาคบ่ายเพื่อระงับเหตุจะได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้คือส่วนมาตรการที่เราต้องทำนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนเครื่องมือในการตรวจจับระบบควันก็ดีหรือว่าระบบจับความร้อนก็ดีเราต้องจัดหาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับในส่วนตรงนี้เพื่อสร้างความมั่นใจครับผม